โอเคมา
โอ้
เฮ้ยทำไมคนนี้มันหล่ออย่างวะ
หลงตัวเอง
ตัวคิดไงกลับมาเล่นเอา
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวคิดไงตัวกลับมาเล่นเอาวี
ใครเล่นอาวี
เออคิดไงตัวกลับมาเล่นฟีฟาย
เขาว่าเขารัก FF
ฮะ
เขารัก FF
ตัวรัก FF เหรอ
อืม เขาให้เป็นวัยรุ่น FF
เป็นอะไรเป็นวัยรุ่น FF
เฮ้ยรู้จักทีมจ๋าเปล่าไอ้หนูเฮ้ย เขาว่าจะเปิดชื่อเขาเปิดไม่ทันว่ะตัวก็เล่นอาวีของตัวไปดิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เขาก็เล่นอยู่นี่ไง
โอเค
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อยู่ที่หน้าเว็บ PJ Spin นะคะ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรตรงนี้นะคะ พี่จะไม่สุ่ม ID ปักธงนะคะ เพราะว่าพี่เคยสุ่มแล้วพี่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้กิจกรรม Free Fire มันเข้ามาเยอะมาก พี่ก็อยากเอาเพชรไปสุ่มในเกมมากกว่า กดสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ตรงนี้ นี่นะคะ พี่ก็ได้ทำการเติมนี่ไปแล้ว 1,000 นะคะ กดไปที่หน้าหลักนะคะ พี่จะสุ่มวันนี้ เดี๋ยวพี่จะสอนเติมเงินนะคะ คลิกไปที่เติมเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลข wallet นะคะ ที่เราต้องโอนไปนี่ แล้วก็ใส่เบอร์ wallet เรา แล้วก็จำนวนที่เราจะเติมนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบยอด แล้วมันก็จะได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่เติมแล้วพี่ไม่ได้อัดไว้ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน มาสุ่มครั้งละ 15 เครดิตนะคะ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าเขาจะได้ปะ ตัวมาดูนี่ 14,792 เพชร พ่อเรียกเลยเสียงดัง ไอ้เขาว่าเขามีบุญ
เขาสุ่มทีนึงอ๋อสุ่มทีนึงอันนี้เขาสุ่มนะ
อ่ะ ตัวสุ่ม โอเค
โอเค
ตัวไม่มีดวงอ่ะหรือว่าเรามีดวงหรือว่าเรามีดวงแค่ครั้งแรกวะ
อ้าว อีกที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  อีกทีอีกที เชี่ยครั้งแรกก็คุ้มละปะพอเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพอ
ก็ตามนั้นแหละทุกคน พี่กดครั้งเดียวพี่ได้เลยอ่ะ15เครดิตก็15 บาทได้ 14,000 14,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะทุกคน แต่ว่ามันได้ ก็อย่าลืมไปส่งกันนะคะ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ
ฮัลโหลมิว
อ๋อ
โอเค กูกลัวมึงหายอ่ะ
หายอะไร
ไม่กูกลัวมึงหลุดไง มึงพาโดดได้ไหมกูไม่กล้าพาโดด กูมีอะไรถาม
ว่า
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าโซคิวอ่ะ
พ่อกูน่ารักไง
อ๋อน่ารักเท่ากูไหม
อ๋อไม่อะ
ไม่ครับกูน่ารักกว่า
ไม่ถึงมึงอะไม่น่ารักอะ
อ๋อแล้วอ้วนไปไหนนี่กูจะไปเล่นROV กับมัน
ไปดิคะ
ไอ้เฟิร์สอะนะ
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นเพื่อนนะ
ถ้าเป็นเพื่อนมันก็จะพิเศษกว่าเพื่อนมานิดนึง
ได้หรอ
อ๋อใช่ใช่
วิวมึงต้องสอนกูเล่นจริงจังอะนี่
ทำไมอ่ะ
เอา
กูกลับมาเล่นแล้วกูเล่นไม่ได้อ่ะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เฮ้ยตัวเสียงดัง
เอ้าก็ทำอะไรก็ผิดเนาะ
อ๋อก็ตัวเล่นนาวีเสียงดัง
ที่ตัวคุยตัวเสียงดังกว่าเขาตัวยังคุยได้เลย
อ๋อไม่เสียงดังได้หรอ
ก็ตัวใส่หูฟังมันก็ไม่เสียงดัง เออ มันทำร้ายฉันน่ะมัน
มึงกินข้าวยัง
หึ
จะเอาอันติใส่ฉัน
มึงกินข้าวยัง
กินแล้ว
ทำไมมึงกินข้าวกี่โมงแล้ววะกูลืมดูเวลา
3 ทุ่ม
4 ทุ่มแล้ว
อะไรไม่ได้ถามตัว
ก็อยากตอบไง
เขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่ไม่ได้ถามตัวหน่อย
มึงมัน เอามังกรมันเอามังกร
ไอ้มิวกูต้องเล่นแบบจริงจังเพราะว่ากูไม่ได้เล่นนานมาก
ลูกมันไล่ตีกูไอ้สัส
เอ๊ะทำไมพูดไม่พอวะ ฮะ โอเคไม่ได้ยินไม่เป็นไรเฮ้ยมึงเป็นไรอะเป็นไรทำไมเลื่อนรถ
ตก
มึงเคยคิดกับใครมากกว่าเพื่อนไหม ฮะ แล้วทำไมถึงเป็นได้แค่เพื่อนนะ
ก็เขาอยากเป็นเพื่อนไง
เนาะ
ก็ให้เขาเป็น
แต่มันไม่น่าจะเป็นเพื่อนได้นะ ไอ้แค่นั้นมันน่าจะเป็นควาย
เฮ้ยใจเย็น
กูอยากให้มันด่ากูอ่ะกูคิดถึงมัน
คิดถึงมันนะดิไอ้อ้วนปากดี
ไอ้เฟรมมันกินแต่ลีนเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ อะไรวะ จอยควบคุมสีขาว มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะบังคับรถถังวะ กูว่าใช่
อันไหน
ไอ้จอยควบคุมสีขาวอ่ะ
ไม่เห็นมี อ๋อ เป็นโทเค็นจำเอาไว้แลก
มันเอาไว้ควบคุมรถถังของลุงวะ
ว้ายล็อกคนไม่โดนโง่
มึงกูมีอะไรจะถามมึงทำไงเวลาแฟนไม่สนใจ
เวลาแฟนไม่สนใจ
มึงน้อยใจไหม
ก็งอนหาอะไรทำ
หรอ
ไปเลยดิ
กูก็น้อยใจเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยได้พูดสาย
แล้วทำไง
ฮะหาเล่นกับสาว
แล้วทำไง
เอ้าไม่เล่นกับสาวทำไมอ่ะ
แล้วแฟนว่าไง
ก็ไม่ว่าไงก็นั่งอยู่น่ะ
แฟนลงเหรอ
แฟนไม่รู้แฟนไม่รู้เรื่องแหละแล้วมันยิงยังไงวะยังไม่เห็นตัวคนเลย
สวย เพื่อนกูโคตรโหดไอ้สัตว์เย็ดไหม
ก็ไม่รู้นะว่า คนอื่นเขาทำไงแต่เขาไม่ค่อยสนใจกูเลยวะ
มึงคิดว่ามึงโดนบ้าแล้วมึงจะโหดเหรอไอ้สัตว์
มึงได้ยินไหม
ได้ได้ยิน
ไล่ป่าคน
ประมาณนั้นแหละกูว่ากูจะกลับบ้านละถ้ากูกลับบ้านจะดีปะ
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ได้
ได้ยินได้เหรอ
เออ
เห็นไหมเขาบอกว่าไม่ดีอะเขาไม่อยากให้มึงกลับ
เออ เย้ เนี่ยฮู้ ตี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 
กูว่าจะชวนมึงเล่นอาวีอยู่มึงเล่นเป็นไหม
ก็เคยเล่นอยู่ก็เคยเล่นนานอยู่
ตีตีตี
แต่ว่าเล่นไม่เก่ง
เออเราไปเล่นกับกูแหละมึงเล่นไหมล่ะกูจะชวน
เอามังกรเอามังกร
เฟิร์สเล่นแหละ วันไหนก็ได้มึงโหลดมาเดี๋ยวมึงโหลดมาแล้วมึงก็ไปซ้อมเล่นก่อนเดี๋ยวกูจะพาเดี๋ยวเฮ้ยกูเจอคนเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
มันซุกกัน คนอยู่ตรงที่คูเปอร์
เวอร์
เราต้องขอรอไหม
ไม่พอ
มึงกูยิงไม่เป็นหรอ เฮ้อสวย
ไอ้เหี้ย
เจ็บมากตรงเปิดปิดอะ
แม่ง แม่งล่อกันไปตาย
โดนกูยืนยิงเฉยๆเหี้ย
หมดแล้วเหรอ
เออ ไอ้กูเล่นไม่เป็น กูเล่นไม่เป็นมันคงหมดยุคของกูแล้วสินะกูต้องหัดเล่นนานๆว่ะอันเนี้ยเพิ่งกลับมาเล่นตาแรกเลยแฟนไม่สนใจไงกูอะไรอยากเล่น กลับมาเล่นทีนึงแบบเพื่อนก็หายไปละมีลืมไงบางคนเขาก็ไม่ลืมนะแต่บางคนเขาก็ลืม
ทำไรอ่ะ
บางคนก็ไม่ว่าง
ถามใคร
ถามพี่ไง
ไม่ทำอะไรเล่นเกมไม่เฉยอยากเล่นมึงมาอยู่ใกล้ๆกูดิมึงทำไงวะเวลาแฟนไม่สนใจอะมึงแค่งอนเฉยๆไง
ทำไม
ทำไงเวลาแฟนไม่สนใจ
ก็งอนหาอะไรทำดูหนัง
ตัวเป็นไร
ฮะ
ตัวเป็นไร
ไม่ได้เป็น
เป็น
เป็นไร
ตัวเป็นตัวพูดตะเกียบตัวพูดว่าแค่นี้เพียงสุดใจนะ
เขาพูดงั้นเหรอ
เออพูด
นั่นได้ยินได้เหรอปกติเห็นไม่สนใจเนี่ย
ก็เขาเพิ่งเล่นไหม
เนาะ
ว้าย
ก็ปกติเห็นแต่เล่นแต่เกม
เอาตัวเขาก็เพิ่งเล่นได้สองตาเองตอนนี้ตาที่สอง
ตาที่สองของทั้งวัน
เขาเพิ่งเล่นตาที่สอง
ตาที่สองของทั้งวัน
เขาเพิ่งเล่น
แล้วเมื่อวานเล่นไหม
เมื่อวานไม่ได้เล่น
อะ
เมื่อวานไม่ได้เล่น
ใช่เหรอ
เออหน้าแตกเลย
มันมี M79 ด้วยเหรอมันยังไม่ออกวะทำไมกูดูตื่นเต้นกับทุกอย่างเลยวะเนี่ย ไอ้มิวมาอยู่ใกล้ๆกูสิกูจะปกป้องมึง
พี่เจี๊ยบ กูจะปกป้องมึง ไม่ ที่เขานะตัวไม่เคยจะปกป้อง ตัวมีแต่ให้เขาไปล่อ
เอา มันก็มีตัวตายตัวแทน
เออแล้วทำไมตัวไม่ไปตายแทนเขาล่ะ
เอาเพราะว่าเขามันเป็นชายชาตรีตัวเห็นเขาตัวใจเกเรไหม
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
เออไปซะไปขายตูดอยู่พัทยาหุ่นไป ตัวไปขายตูดอยู่พัทยาเลยไป
บอ
เขาอนุญาตอังก็บอกว่าตัวอยากเก่งกะเลย
เอ้า ใจเกเร
หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ตัวก็ไปขายตูดอยู่พัทยาดิ ไปหาตังค์ช่วยเขาอะไรเงี้ย
ทำไมเวลาเขาเล่นเกมทำไมตัวชอบพูด
อะไร
ทำไมเวลาตอนเล่นเกมเขาไม่เห็นอยากพูดเลย
ก็ตัวพูดให้เขาก่อนแล้วก็พูดในตัว
พูดว่าอะไร
ก็ตัวพูดให้เขาว่าเขาไม่สนใจตัว
เอ้าไม่พูดชื่อเลย
พูดดิเอ้าแล้วตัวมีแฟนกี่คนตัวมีแฟนคนเดียวไหม
อ้าว เออคนเดียว
ตัวมีแฟนสองคนเหรอฮะ ตีลูก
23
Hello วันนี้มีข่าวจะมาบอกนะคะสำหรับใครที่แบบสนใจเกี่ยวกับการลงทุนเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าที่เราเรียกกันว่าบิตคอยนะคะ ทางเว็บ @maxx9 นะคะ เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวนะคะ ที่นำกราฟจริงๆของ Bitcoin เนี่ยแบบวินาทีต่อวินาทีนะคะ มาให้เราลงทุนแบบง่ายนะคะ เพียงแค่คำนวณอัตราขึ้นลงของกราฟ โดยการใช้ระบบบัญชีธนาคาร หรือว่า True Money Wallet สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ MXX9 ไปได้นะคะ มีแอดด้วยนะ
ทำไมหงุดหงิดอะไรอ่ะ
อะไรเขาไม่ได้หงุดหงิด
เอ้าทำไมมิวไม่พูดเลยวะเป็นไรอ่ะ ฮะมิวกูเจอ
เสียงดังเงียบเปิดไมค์
ฮะ
แล้ว
เอ้ามันตายแล้วเหรอกูมีแล้ว
เข้า
เอ้า อุ้ย มาสองตัวเลย
เชี่ยใครโดนวะน่ะ
เฮ้อเฮ้อ
ทำไมจัง
ตายสิบัดซบ
มังกร
มึงมีเครื่องชุบปะวะ
เอาแอะ มีเอา
มีเครื่องชุบปะวะ
ไม่มีไปแลกบัตรชุบชีวิตที่ตัวเอา
อยู่ไหนอ่ะ
ตัวเมื่อไหร่ตัวจะเลิกเล่น
ไม่ได้ตัวเลิกเล่นเกม
เขาเพิ่งเล่นไหม เขารู้สึกดีที่เขาสามารถดึงตัวออกจาก FF ได้เพราะว่า FF สาวเยอะ
เอาไม่ตายอีก ว้ารอเฮียอะไรอ่ะ มึงกูอยากชุบมึงอ่ะมันต้องทำไงอ่ะมิวกูอยากชุบ
ชุบไม่ทันแล้ว
มิวกูอยากชุบมันต้องทำไงอ่ะ
ตัวใครมิว
ฮะ
ใครอ่ะ
มันชุบไม่ได้
เพื่อนรัก
ชุบอยู่นอกวง
เอ๊ะ
ใช่ไหมมิวเพื่อนรักใช่ไหมมิวเพื่อนรักเอาเฮ้ยอยู่ใครนี่
อะไรนะ
อยู่ใครอยู่ใครอ๋อ มึงกูจะตาย
เออมันไม่ไกลหรอกเราก็ทำได้
ตัวจบแล้วเดี๋ยวตัวมาเล่นตัวมานอนนะ อะแค่
อุ้ยลองแต่
อะไรที่เขาซื้ออะตัวก็ไม่พอใจ
เพื่อน VSS ด้วย
คีย์บอร์ดตัวก็ไปถอดของเขาทิ้งเมาส์ตัวก็ไปถอดของเขาทิ้ง ตัวถอดของเขาทิ้งหมดเลย
ใช่หรอ
เดี๋ยวตัวก็ถอดเขาทิ้งละตัวก็จะถอดเขาทิ้งออกจากชีวิตตัว ตัวก็จะไม่ถอดเขาทิ้ง
ฮะ ตายแล้วเหรอ
เพราะว่า ตัวไม่ต้องการเขาอีกต่อไป
ไอมิวกูเล่นตาแรกของ กี่สัปดาห์วะนี่ ก็เป็นไรทำไมหน้าตาเคร่งเครียด ฮะเขาแค่ชวนเล่นกับเพื่อนเองทำไมวะ
อะไร
เขาแค่ชวนเล่นกับเพื่อนเอง
เขายังไม่ได้พูดเลย
ทำไมหน้าตาเคร่งเครียด
เขาไม่ได้เครียด
เหรอ
เออ
แล้วงอนเขาไหมนี่ไม่เหรอแล้วเราทำไมเวลาเขาเล่นกับผู้หญิงทำไมตัวชอบถาม
เอาแล้วตัวชอบให้เขาเล่นกับผู้ชายไหมล่ะ
อ้าวก็เพื่อนไหมล่ะ
ห่วย
ใช่ไหมเพื่อนรัก
ที่เขาเพื่อนผู้ชายตัวเองไม่ชอบเลย
ใช่ไหมเพื่อนรัก ไอ้มิวมึงตอบสิ
เพื่อนรัก
อ้าวเพื่อนรัก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกูต่อยมึง
ค่ะ
พูดว่าอะไรนะเพื่อนที่อะไรเหรอ
อะไร เขาพูดว่าเขาพูดว่าเขาจะต่อยตัว
เหรอไอมิวมันมีแฟนแล้วนี่แฟนมันนี่
ไม่มีแฟนตัวขนาดเขาเล่นกับเพื่อนตัวยังไม่ชอบให้เขาเล่นเลยแล้วพอเราเล่นกับเพื่อนผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าตัวน่ะไม่เคยฟังเขาสักอย่างเลยอะไรอะไรก็ไม่ฟังเขาสักอย่างนะไม่เคยฟังเขามาแต่นิดเดียว
ไอ้ อะไรวะ มึงฟังออกไหม
แล้วตัวก็มาบอกว่าเขาไหนนะคนนั้นคนนี้แล้วพอเขาเล่นกับเพื่อนทีเดียวน่ะตัวก็บ่นให้เขานานแล้วทีตัวเล่นไม่ยอมได้บ่นให้ตัวสักคำเลย
ขอซับด่วน ซับก็น่าจะแปลไม่ออก
ไอ้เอ้ยกูจะขึ้นซับกูฟังไม่ออก
แล้วพอทีนั้นเขาก็มาเล่นแล้วก็บ่นให้เขาว่าเขาอ่ะมาเล่นนะอะไรอย่างนี้พอตัวทีแล้ว
เดี๋ยวมาแป๊บนึง อะไรตัวรู้ไหมว่าทำอะไรนี่
ตัวเล่นน่ะตัวก็มีแต่พูดให้เขา
พูดอะไรนะเขาไม่แค่อัดคลิปแกล้งตัว
อาชีพอะไร
ก็อัดคลิปแกล้งตัวเพราะตัวไม่สนใจเขา
เขาเพิ่งมาเล่นเกมเองเขาเพิ่งมาพูดกับตัวแค่ชั่วโมงเดียวเอง
อ้าว
ตอนนี้เขาก็พูดกับตัวอยู่แล้วตัวก็มาพูดว่าเขาไม่สนใจตัวทั้งที่เขานะพูดกับตัวตลอดแล้วตัวก็มาพูดให้เขา
เพราะว่าตัวไม่สนใจเขาไง เหรอ
และที่ตัวติดเกมแต่ก่อนนะเขายัง ให้เวลาตัว
Chegou a hora,
แล้วตอนนี้ตัวต้องให้เวลาเขาดิเพราะว่าเขาไหน
solta o som.
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะ ไม่
ฮ่า